เราจะไป
อายาทยุทธ
อยุธยา
<laughs> ลองหันเป็น
ลองไปก่อน
ลองเป็นเขาเรียกอะไรทำคอนเทนต์
ทำเก็บไว้ดูเอง
เออแต่ก็จะลงแล้วแหละช่อง YouTube เราอะ ช่อง YouTube Nothoko
เราก็เริ่ม ออกเดินทางกันนะจ๊ะ
ตอนนี้เรากำลังขับรถมุ่งหน้าไปอยุธยา เมืองเก่าที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในประวัติศาสตร์ วัดสวยๆ ของกินอร่อยๆ รอเราอยู่ข้างหน้า ไปกันเลย
เห็นไหมก็มาถูกทาง
เออ มาถูกแล้ว
จุดหมายแรกของเราก็คือ
กินก่อนเลย
จุดหมายแรกของเราก็คือ
วัดไม่ไม่ใช่วัด ร้านผักหวาน ร้านท้องถิ่นอ่ะ search ตามเขามา
อืม ไม่ใช่ร้านท้องถิ่นมันเป็นมิชลินไกด์สองสองปีหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เออ
เออไปไหนพาไปไหนก็ไปอ่ะ
อ่า
เนี่ยที่จอดรถบ้าง
นี่ไงจอดริมริมนี่ปะหรือว่าจอด
กรุณา จอดด้านในลานวัดค่ะ
อ่าเข้าข้างในวัดเลย
ไปไหนกันเนี่ย
ไปไหนอะไรล่ะถ่ายสุดท้ายอยู่ตรงหน้าร้านผักหวาน
มาจอดรถแล้วก็ เดินไปร้านผักหวาน สงสัยในนี้เขาก็กินผักหวานกันหมดมั้งเนี่ย
มีเรือนำชมวัดเก่ารอบเกาะเมืองอยุธยาวัดผาเก้าวัดไปไหมล่ะ
เออ เอออ่ะ โดนแดดไม่ได้เลย แดดร้อนๆตอนบ่ายๆ
บอกนะให้ซื้อหมวกซื้อหมวกไม่ซื้อ
ร้านขนม ช่วยเป๊ป
นี่ร้านนี้น่ารัก ร้านน้ำผลไม้
อะไร ร้านน้ำผลไม้ สมูทตี้ เดี๋ยวอาจจะมาซื้อตอนกลับ ร้านอะไร ร้าน ถึงแล้ว ร้านผัก เมนูแนะนำ ยำผักหวานทอดกรอบ ทอดมันปลากาย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เห็ด ปูฐานทอดกรอบอืมน่ากินว่ะ ร้านนี้ได้มิชลินเหรอ
อืมไม่ใช่
เดี๋ยวขอสั่งก่อน ไม่รู้จะสั่งอะไร
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวผัก
อืม หั่นก่อน เอาผักหวาน ก็ราด
เอออย่างนี้ดีกว่า
คนจะนอน
อ่ะ
อืม อืมฉันไม่ชอบกินผัดไทยนะแต่ก็ อันนี้ก็อร่อย ได้ โอเคพอแล้ว เออต้องเข้าแล้ว ไปไหนต่อ ไปวัดใหญ่ชัยมงคล
อ่านลิ้นอ่านลิ้น
ศาลหลักเมือง ไปศาลหลักเมือง
อ่านโพย
แล้วก็วัดหน้าพระเมรุนะจ๊ะ
อืม อืมแล้วสรุปไปไหนก่อน
วัดใหญ่ชัยมงคล นุ่นบอกว่าร้อนก็ต้องอดทน
อ่ะไป ใช่ร้อนต้องอดทนดูแดด อืม อืม มาวัดเนาะ
ไป ไป
아, 세상이 우리를 멀리 떨어뜨려도 우리는 다시 만나게 될 거야. 서로의 마음을 믿어. 우리의 사랑은 영원히 계속돼. 지금 이 순간 모든 게 완벽해. 너와 나 함께한 시간이 선명해. 내일이 오면 더 밝아질 거야. 너와 나 둘이.
ถึงแล้วจ้ะ วัดใหญ่ชัยมงคล
ร่มแล้วร่มใหญ่ๆมาคุณหญิงคุณนายมาด้วยกัน
ร่มร่มสวยๆอ่ะมีตั้งเยอะแยะ ด้านหลัง
เดินข้ามสะพาน นั่นคือเจดีย์ที่เราจะขึ้นไปใช่ไหม
วันนี้ ใช่
โอเค โอ้สวยนะ วัดนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะจากการทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่า ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ปัจจุบันวัดใหญ่ชัยมงคลยังคงเป็นสถานที่สำคัญที่มีนักท่องเที่ยวและผู้ศรัทธาเดินทางมาสักการะไม่ขาดสาย เพื่อขอพร เสริมสิริมงคล และระลึกถึงวีรกรรมของบูรพมหากษัตริย์ไทย จุดเด่นของวัดคือ พระเจดีย์ชัยมงคลขนาดใหญ่ มองเห็นได้จากระยะไกล เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและพลังศรัทธา เดินขึ้น ระวังร่ม ไป ไป ว่ามันชันนะ ระวัง ชันมาก ก็จะมี เหนื่อย ฮะ มองไปมีอะไร
โยนให้ลงล่ม
ฮะ อ๋อ โอ้ยต้องโยนให้ลงร่มเหรอ
อืม
ไหนร่ม
ตรงกลางไง
มันไม่ใช่ร่มนี่ เหนื่อย โอเค ผมจะลองดู โบจะเล็ง โอ้ไม่ลง ไม่ลงก็ไม่เป็นไร อ่ะ บาย ขาลง
แยกย้ายนะ
อ่ะ ขาลงต้องเกาะแยกย้าย ระวังลื่นนะนู่นเกาะไว้ด้วย โอ้ย มันไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
เดินออกมาจากเจดีย์แล้ว เลี้ยวซ้ายนิดหน่อย ก็จะเจอมุมถ่ายรูป มุมนี้ได้ทั้งเจดีย์ใหญ่ ฉากหลังเป็นฟ้าใสกับต้นไม้เขียวๆ ใครมาวัดใหญ่ชัยมงคล ห้ามพลาดมุมนี้เด็ดขาด
พระนอน พระนอน เดิน
รู้สึกยังไงบ้าง วัดแรกกับวัด
วันแรกเยอะ
วัดใหญ่ชัยมงคลและวิหารพระนอน
เออสวยดีนะ วันนั้นเรามาเราก็ไม่ได้มาเดินมันนี่ร้อน
เขาบอกว่าถ้าจะมูให้ได้ผล ต้องมูแค่เรื่องเดียวสำเร็จหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องเรื่องไป
อ่า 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 ก็คิดว่าเราก็แบ่งกันแล้วคนละเรื่อง ซึ่งมันก็เขาเรียกว่าอะไร
มันก็อยู่ในความต้องการของเราสองคน
ของทั้งคู่ อ่า โอเค
ก่อนกลับ อย่าลืมแวะไหว้สมเด็จพระนเรศวรด้วยนะคะ
ไปไหนต่อ
ไปศาลหลักเมืองก่อน เพราะว่าถึงก่อนวัดพระเมรุ
ฮะ
วัดถึงก่อนวัดวัดพระเมรุ
อืม โอเค
มันบอก
อีกประมาณสามนาทีจะถึง ไปไหนนะ ลืม
ศาลหลักเมือง
<laughs>
너와 함께했던 모든 순간이 가슴속 깊이 새겨져 있어. 떨리는 마음으로 다짐했어. 너를 지켜줄 거라고. 영원한 약속 네 손을 잡고 우리 함께 걸어가는 길. 시간이 지나도 변치 않을 거야. 넌 나의 빛, 넌 나의 꿈. 세상 끝까지 너와 함께 영원히 널 사랑할게.
ศาลหลักเมืองอยุธยา เป็นศูนย์รวมจิตใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สร้างขึ้นเพื่อเป็นหลักชัยทางจิตใจและเป็นสัญลักษณ์ความมั่นคงของบ้านเมือง ตามคติการตั้งเมืองในสมัยโบราณ โดยประชาชนจะมากราบไหว้ เพื่อขอพรให้บ้านเมืองสงบ ร่มเย็น และชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง
เราขึ้นไปดูข้างบนกัน
อืมเขาให้ขึ้นเหรอ
แต่เขาไม่ให้เข้าหรือเปล่า
อืม
เขาให้เข้าแต่ข้างล่างหรือเปล่า
อืม
หรือเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์
อืม
เป็นยังไงบ้าง กี่ที่นะ
โอ้ยสองที่เอง
สองหรือสาม
สองสามที่แต่ว่าเราร้านข้าวร้านหนึ่งไงแต่วัดสองแต่เกี่ยวกับ
สอง
มีวัดหนึ่งแล้วก็ศาลหลักเมืองแค่เนี้ย
แล้วเหนื่อยไหม
โบโดนแดดไม่ได้
<laughs> ร้อนมาก ดู ดูแดดนะคะ ร้อนค่ะ ร้อนแบบ
โบเป็นมนุษย์ออฟฟิศ
แผดเผา
โบไม่เคยโดนแดด
แต่ก็โอเค
ถึงแล้ว วัดที่สาม เป็นวัดสุดท้ายของวันนี้ วัดหน้าพระเมรุ วัดนี้ถือเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยอยุธยา สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง จุดเด่นคือเป็นวัดเดียวในอยุธยาที่รอดพ้นจากการถูกเผาทำลายตอนเสียกรุง โดยยังคงเห็นสถาปัตยกรรมเดิมให้เราเห็น
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งแต่งงานกับ
รัชกาลที่หนึ่ง
กับนางนาค แล้วก็มีลูกสองคน
ลงมา เชฟเชฟ นี่ นี่สมเด็จ สมเด็จย่าไหม
สมเด็จย่า
สมเด็จย่าแล้วลงมานี่รอแปด
นี่ไงรอเก้า
รอแปดแล้วก็รอเก้า รอเก้าลงมาตอนนี้อันนี้รอสิบ สมัยก่อนก็จะเป็น พระโอรสาธิราชนะคะ สถานีต่างๆประเทศนะคะ อ่าอันนี้ ศาลเจ้าสิริกิติ์ อืม
ก่อนกลับอย่าลืมแวะมาที่วิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรกันนะ แล้วรอบๆวิหารก็มีร้านขายของฝาก ของกินพื้นเมืองให้เลือกซื้อเพียบ ใครอยากหาของอร่อยของติดมือกลับไปฝากคนที่บ้าน ตรงนี้แหละเหมาะสุดๆ จบทริปด้วยบุญและของดีติดไม้ติดมือกลับบ้านกันค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
นี่แหละเราก็เที่ยวอยุธยาภายในหนึ่งวันเสร็จแล้ว คือ ขากลับฝนตกแต่ว่าก็ดีนะถ้าเรายังอยู่อยุธยาอยู่ เราไปวัดไปอะไรก็ฝนตกหรือเปล่า ก็โอเค ค่อยๆกลับกันไป
เราหลงไหม
ไม่หลงหลงทางออก แบบมัน มันก็บอกถูกแล้วมั้งเราไปผิดได้ไงเราดูแต่ป้ายกรุงเทพ
เราไม่ให้ดูป้าย บางนา
เออ
จำไว้นะ เราจะต้องดูป้ายบางนาชลบุรีเท่านั้น เพราะบ้านเราอยู่ฝั่งบางนาชลบุรี
ค่ะ เออค่ะไปไปถูกละ
โอเค
ขากลับยังผิดอยู่
ปิดคลิปอยุธยา one day trip กับ
นทก
กับอะไรนะ
กับนทก
และ
กชลก
ฝนตกช่ำๆ